สะพรึง ค่าตัวล่าสุดสาวคนนี้ ฟันเหนาะๆเฉียดล้านยืนหนึ่งแซงณเดชน์ ญาญ่า อ้าปากค้างกันทั้งบาง หลังมีการเปิดค่าตัวของนางงามคนดัง อิงฟ้า วราหะ ในการออกงานแต่ละครั้ง บอกเลยว่าพาอ้าปากกว้างค้างมากๆ เพราะพุ่งสูงเฉียดล้านบาทต่องาน โดยมีการเปิดเผยว่า อิงฟ้าได้รับค่าตัวสูงสุด เจ็ดแสนบาทต่อการออกงานอีกหนึ่งชั่วโมง ซึ่งหากข่าวนี้เป็นจริง จะหมายความว่าอิงฟ้าก็มีค่าตัวแซงคู่รักพระนางชื่อดังอย่างณเดชน์ คุกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา ที่ได้รับ สามแสนห้าหมื่น และ สามแสนบาท ตามลำดับด้วยยืนหนึ่งสมกับเป็นลูกรักบอสณวัฒน์จริงๆ